มื้อเช้าวันที่ 88 วันนี้เราจะทำต้มยำอกไก่นะคะ จะทำไว้หม้อใหญ่เลยสำหรับกินทั้งวัน 2 คน เราก็จะมาเตรียมเครื่องกันก่อน ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกมะเขือเทศ ไม่มีเห็ดนะคะวันนี้ <laughs> เมื่อวานรู้สึกผิดนิดนึงไปกิน carb มาเยอะมาก คือซูชิเขาก็จะมีข้าวให้ทุกคำแล้วไปกินของเขาหมดเลย แล้วก็จะมีข้าวที่เป็นข้าวหน้าข้าวแยกอีกต่างหากก็กินหมด แต่ก็ไม่ถึงกับเครียดอะไร เดี๋ยววันนี้เราก็จะลด carb เหลือแค่มื้อเดียวก็จะกินไปมื้อเช้านี่แหละ พอเราหั่นเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปเริ่มทำกันได้เลย เนื้อไก่วันนี้ที่ใช้จะเป็นอกไก่นะคะ ประมาณ 500 กรัม ครึ่งกิโลได้ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป แล้วก็เอาข่าตะไคร้ลงไปก่อน เครื่องต้มยำจะเป็นแบบคลีนนะคะ คีโตกินได้ใส่ไป 1 ช้อนเลย แล้วก็ผงปรุงรสคลีนลงไปครึ่งช้อน หม้อใหญ่เนาะก็เลยใส่เครื่องปรุงเพิ่ม แล้วก็เอาอกไก่ลงไปปั้นก้อนๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ปั้นอะไรหรอกก็เขี่ยๆลงเดี๋ยวมันก็ไปจับก้อนกันเอง ผักที่จะต้มยำก็มีนะคะ ก็จะเป็นดอกกระหล่ำที่เราหั่นเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่แล้ว แล้วก็จะมีหัวปลี ซึ่งหัวปลีนางอยู่ในตู้เย็นเดือนกว่าแล้วจนลืม ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายตอนหั่นอ่ะ เพราะตอนเอาออกมาเหมือนนางจะเน่าแล้วว่าตรงหัวมันสีดำมาก ก็เลยลองหั่นดูว่าแบบมันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า แต่สรุปข้างในก็โอเค ยังเอามาทำกินได้ ก็ใส่ลงไปทั้งหัวเลย แล้วก็จะใส่พริกเผาแล้วก็ผงปรุงรสเพิ่มนะคะ ชิมดูแล้วมันยังจืดๆ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ผู้ชายกินด้วยแล้วก็จะให้นางมีรสชาตินิดนึง เพราะนางไม่ค่อยกินแบบรสที่เรากินปกติ แล้วก็ใส่พริกมะเขือเทศใบมะกรูดแล้วก็ผักชีใบเลื่อยตบท้ายลงไป ใจจริงหัวปลีที่ซื้อมาตั้งใจจะเอามาทำห่อหมกอกไก่หรือว่าหมูสับอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทำสักทีจนลืมนางไว้ในตู้เย็นเราก็จะมาทำไข่เจียวเพิ่มนะคะ ไข่4ฟองปรุงด้วยซอสปรุงรสแล้วก็ซอสหอยนางรมแบบลดโซเดียม สเปรย์น้ำมันมะกอกจะเป็นตัวนี้นะคะที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็จะฉีดลงไปนิดนึงแล้วก็เทไข่ลงไปเลย ไข่นี่ก็2คนนะคะ คือกับข้าวเราก็ทำเผื่อไว้เลยทั้ง2คนกินทั้งวัน แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่าไข่เจียวจะเป็นแผ่น <laughs> มันต้องมีตัดครึ่งอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยตักใส่จาน รู้สึกภูมิใจมาก คือหัวปลีนี่เป็นอะไรที่ชอบมาก แต่นานๆจะได้กินปีนึงน่าจะครั้งสองครั้งได้มั้ง เวลาไปตลาดแล้วเห็นเขาขายแบบห่อหมกที่เป็นหัวปลีไก่อะไรเงี้ย ซื้อตลอด แต่ไม่ค่อยเห็น ไม่มีเลยนานๆจะเห็นที หรือเวลากลับบ้านทีอ่ะก็จะให้แม่ทำให้กินบ้าง หัวปลีไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อย